สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 11 นะครับกันยายน 2566 นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆเป็นอาทิตย์ใหม่เนาะขอให้เป็นวันใหม่เริ่มใหม่ที่ สดใสปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับแนวทางที่ให้ไปนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเนาะเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆ ก็ สำหรับเราแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้หลากหลายแนวทางนะครับหลากหลายแนวทางนะครับผม ในรอบนิเคอิในรอบเช้านะครับพี่ๆวันจันทร์เนาะ วันจันทร์นะครับผมให้ไปที่วิ่ง3รูด9นะครับในรอบ VIP นะครับวิ่ง3รูด9ตัวเน้น35 92 94นะครับผมเนาะท่านใดที่ชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง8รูด4นะครับตัวเน้น41 45 81นะครับผมอันนี้ในรอบ VIP นะครับสังเกตตรงนี้ได้นะครับผมจะเขียนไว้เนาะปกติกับ VIP นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าก็จะเป็นในรอบปกตินะครับผม ก็แนวทางหุ้นปกติหยุด2วันนะครับพี่ๆท่านใด ยังไม่แน่ใจก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าเรายังไม่รู้ทิศทางหุ้นนะครับว่าจะมาแบบไหนแต่รู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ย แนวทางเลขหุ้นเนี่ยบางทีก็ออกเบิ้ลบ้างหามบ้างนะครับรู้สึกว่าจะมาบ่อยเบิ้ลนะครับเนาะตองก็มีนะครับพี่เนาะตองนี่ก็มาบ่อยในรอบ นิเคอินะครับผมเนาะหุ้นนิเคอิ รอบเช้านะครับพี่ๆรอบเช้าผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่เลข0นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข9นะครับ ตัวเจาะ04 05 08นะครับ94 95 98นะครับผม3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่098นะครับ อันนี้ในรอบปกติเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้า ในรอบเช้านะครับผมแล้วก็94 04นะครับผม นี่เลยนะครับผม ส่วนแนวทางนะครับในรอบบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายผมให้วิ่งไปที่เลข 5 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 51 53 58 81 83 87 นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ 581 นะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆรอบที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ